ฟ้า channel สวัสดีค่ะ
ฟ้า channel นะครับ
วันนี้เราจะมาทำ
วันนี้
ทำ
ขนมปังปิ้งนะคะ
ขนม ปิ้งนะคะ
ที่มันเป็นแซนด์วิชอะค่ะ
ที่เป็นแซนด์วิชนะคะ
แล้วก็จะทาเนย
แล้วก็จะเทเนยแล้วก็เทนม
อ้าว ทำเลยค่ะเดี๋ยว
แล้วหนูไม่มีขนมปังนะ
เดี๋ยวพี่ทำก่อน เนยนิดนึงเพราะว่าไม่ชอบเค็ม
ให้พี่แก้มบุ๋มทำก่อน
อันเนยนู้น
แซนด์วิชหน้าอะไรคะ
หน้านมอร่อยอร่อย
หน้านม
หน้านม
เราก็จะทา
นมกับเนยใช่ไหม
ใช
เนย่ นิดนึงแล้วก็มีน้ำตาลด้วย
ค่ะ
แล้วก็มีน้ำตาล
อุ้ยติดนิ้วติดนิ้ว
ใส่ไปเลยค่ะ ทา โอ้ โหสวยมากเลยค่ะ
ต่อไปเราก็จะใส่น้ำตาล
ใส่อะไรอีกคะ ใส่น้ำตาลค่ะ
พูดหก
ใส่ไปเลยค่ะ
ใส่น้ำตาลอุ้ย แล้วต่อไปก็จะใส่นม
ใส่นมอ่ะ
ใส่นม
เดี๋ยวมันหก
ยกไปเลยค่ะ ใส่นมค่ะ ใส่นมตรงกลางเยอะๆค่ะอร่อย
ต้องใส่นมเยอะๆถึงมันจะอร่อย่
ใช
อีกไหมน้ำตาล
โอ้ น่ากินมากเลย โอ้โหดูของน้องโอม โอ้โหของพี่แก้มบุ๋มใส่นมเยอะเลยค่ะ อ้าว น้องโอมใส่นมเข้าไปค่ะ
แล้วก็ทาไป
ใส่ไปเลยค่ะ โอ้
ต่อไป เราก็จะหยิบน้ำตาล
อ้าว
ใส่เลย
ใส่นมเยอะมากค่ะทุกคนโอ้โห
โอ้ ปิดเลย
น่ากินมาก
ปิดเลย เดี๋ยวเราจะไปกิน แต่ว่าไม่ชอบกินขอบเดี๋ยวค่อยตัดขอบค่ะ เลย
เดี๋ยวค่อยตัดขอบเปิดเลยค่ะระวังร้อนนะคะเด็กๆ
เราต้องเอาช้อนใส่ไป
ค่ะใส่แบบนี้เลย เดี๋ยวรอของน้องโอมมาค่ะเดี๋ยวระวังร้อนค่ะ
โอเคปิดเลย
ปิดเลยค่ะ
โอ้ย
รอให้
แล้วก็รอดิ
ขึ้นไฟสีเขียวค่ะทุกคน รอประมาณ 3 นาทีค่ะ
มา ดิ
สุกแล้วค่ะทุกคนโอ้โหฝีมือแก้มบุ๋มกับน้องโอมน่ากินมากเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูเนาะไหนลองชิมสิคะอร่อยไหมคะ ฝีมือตัวเองค่ะ เป็นไงคะ
อร่อย อร่อย
อร่อย อร่อยมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่
เดี๋ยวบอกเพื่อนๆลองไปทำดูค่ะ
เรามาทำดูนะคะ
เพื่อน
ทำง่ายแต่ว่าต้องให้ผู้ปกครองช่วยนะคะเพราะว่าเครื่องทำแซนด์วิชมันร้อนเด็กอบเองไม่ได้ค่ะ
ง่าย ใช
ค่ ลิปนี้เราลาไปก่อนค่ะเด็ก
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ๆค่ะ